Uh, my name is Roger Goldammer. I live and breathe motorcycles. What I do.
Roger Goldammer ศาสดารถสร้างมือ Roger Goldammer เกิดที่แคนาดาในปี หนึ่งเก้าหกเก้า เขาเรียนและจบการศึกษาจากบ้านเกิดเฉกเช่นเด็กใฝ่รู้ทั่วไปจากการศึกษาภาคบังคับ เขาเริ่มคิดนอกกรอบเมื่อได้เครื่องยนต์ Harley Shovelhead ที่ตกลงซื้อกันข้างถนนมาปรับแต่ง ด้วยทักษะที่ได้จากสถาบัน บี ซี ไอ ที แขนงช่างเครื่องยนต์ เขาเริ่มคิดว่าน่าจะใส่เทคนิคใหม่ๆให้กับเครื่องยนต์บล็อกเก่าๆนี้ได้ ความสนใจของเขาเป็นเท่าทวี หลังจากย้ายมาอยู่ที่ฟินิกซ์ สหรัฐอเมริกา และเข้าฝึกอบรมที่ เอ็ม เอ็ม ไอ ซึ่งเป็นที่รับรู้กันว่าคือสถานที่บ่มเพาะทักษะทางเครื่องยนต์ของ Harley Davidson และเมื่อว่างจากการเรียน เขามักจะมือดำ กับการสาละวนปรับแต่งเครื่องยนต์ที่ช็อปของเขาเอง รวมถึงรถคัสตอมหลากหลายที่ปั้นจาก Goldammer Shop ของเขาอยู่บ้าง ทว่าก็เป็นเฉพาะในกลุ่มเพื่อนที่หลงใหลในรถละมุนตาของเขาเท่านั้น Goldammer Cycle Work ปี สองพันสี่ โรเจอร์ตัดสินใจเปิดช็อปอย่างเป็นทางการ หลังจากที่สะสมประสบการณ์และชื่อเสียงมาแบบพอขายได้ เขาเดินหน้ามุ่งสู่ถนนสาย custom made bike อย่างจริงจัง เขาสร้างรถในแบบที่เขาถนัด ที่คงเอกลักษณ์ความละมุนตา เส้นสายที่สวยงาม และมีการเก็บซ่อนชิ้นส่วนต่างๆได้อย่างแนบเนียน ในปีนี้เอง เขาตัดสินใจส่งรถเข้าประกวดในรายการระดับโลกอย่าง AMD World Championship ด้วย บี ที อาร์ ทรี รถซิ่งแห่งอนาคต เครื่องยนต์ซิงเกิลที่ซ่อนถังน้ำมันเชื้อเพลิงไว้ในเฟรม พร้อมกับซ่อนส่วนของระบบแอบสอบหลังไว้ใต้สวิงอาร์ม ด้วยผลงานชิ้นนี้ โดนใจ โรเจอร์ขึ้นโพเดียมแชมป์โลก หลังจากได้รับการโหวตจากผู้เข้าชมมากที่สุด ในปีถัดมา รายการเดียวกัน โรเจอร์ซุ่มสร้าง Trouble และตัดสินใจเปลี่ยนแนวทางมาใช้เครื่องยนต์แบบ V-Twin ดูบ้าง แถมพ่วงมันเข้ากับระบบป้อนพลังเครื่องยนต์ด้วยซุปเปอร์ชาร์เจอร์กับนวัตกรรมล้ำๆ ด้วยโช้คอัพหน้าที่ซ่อนไว้ในแกนคอรถ ผลงานที่โดดเด่นขนาดนี้ โรเจอร์ชนะขาด ทิ้งห่างอันดับที่ สอง มากถึง สองร้อย คะแนน ส่งให้ชื่อของ Goldammer Cycle Work โด่งดังเป็นพลุแตก เงินชื่อเสียงไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ทั้งสินค้าและชิ้นส่วนตกแต่งต่างๆ ขยับขึ้นมาได้รับความนิยมสูงสุดในตลาด Aftermarket ชื่อเสียงของโรเจอร์กระเด้งมาเข้าหูโปรดิวเซอร์รายการดังอย่าง Bike Build Off เขาได้รับการวางตัวประกบคู่กับ Matt Hall เจ้าของช็อปรถ custom มีชื่ออีกแห่งนาม Hot Mat Custom Cycle ภายใต้คอนเซปต์งานที่ว่ารถ custom ของทั้งคู่ต้องสามารถวิ่งด้วยความเร็ว Top Speed บนทะเลสาบเกลือบอนนาเวล ใครเร็วกว่าชนะ โดยโรเจอร์สร้างรถของเขาในนาม Experimental ที่เลือกใช้โครงสร้างพื้นฐานของรถวิบาก Honda ซี อาร์ สองห้าศูนย์ กับขุมพลังเครื่องยนต์ของรถคาร์ท เค อาร์ ซี และแน่นอนว่าโรเจอร์ชนะด้วยเวลาเร็วสูงสุดคือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดเจ็ดเจ็ดสี่ ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ สองร้อยหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปี สองพันเจ็ด Goldammer Cycle Work ส่งรถคันใหม่ Nautilus ภายใต้คอนเซปต์ bike ตำนานที่ยิ่งใหญ่แนว Cafe Racer ของ Norton Mank เครื่องยนต์สูบเดี่ยวที่เคยมั่นใจใน Trouble ถูกหยิบจับมาพัฒนาเข้ากับชุดจ่ายเชื้อเพลิงแบบหัวฉีด รวมกับเชื้อเพลิงออกเทนพิเศษ Nitrous Oxide System Masterpiece ชิ้นนี้ไม่แปลกที่จะชนะในรายการบ้านเกิด Canadian Bike Building Championship ปี สองพันเจ็ด พร้อมกับตีตั๋วฟรีไปสร้างชื่อในเวทีระดับโลก AMD World Championship อีกครั้ง หนนี้รถต้นแบบสร้างขึ้นภายใต้คอนเซปต์ Gold Member รถ Fairing เครื่อง หนึ่ง ลิตร ถูกนำมาทดสอบอีกครั้ง หนนี้ความเร็วสูงสุดที่ทำได้คือ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ หกร้อยหกสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะสวยเข้าตาแถมแรงได้ใจ เหตุผลสนับสนุนต่างๆ นานานี้ Goldammer Cycle Work ขึ้นทำเนียบ Triple Champ ได้อีกครั้งในปี สองพันแปด และถือได้ว่าเป็นนักสร้างรถแคนาเดียนคนแรกที่ได้รางวัลนี้ ซึ่งผลงาน Goldammer สามารถทิ้งห่างคู่แข่งอันดับที่สองมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แต้ม พร้อมกับประกาศวางมือจากรายการประกวดประชันทุกรายการ ทว่าโรเจอร์ โกลแดมเมอร์ยังคงสร้างผลงานดีๆให้โลกได้เสพอยู่เนืองๆ เพราะบัญชีสั่งทำรถจากช็อปของเขายังคงยาว เหยียด
When you can repeat as a champion, no matter what you do, when you can repeat as a champion for the third time in five years, Roger Goldammer, you are the two thousand eight World Champion of Custom Bike Building. Roger Goldammer from Canada, ladies and gentlemen. Unbelievable. Three-time world champion making his way to the stage, Roger Goldammer. Single cylinder turbocharged. hundred sixty-four mile an hour top speed of the Bonneville Salt Flats. Mister Goldammer.